เดี๋ยวอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้คุณเจ้าของนะครับ เริ่มฝึก สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะพาไปดูลูกสุนัขพันธุ์ไทย คราวนี้ผมมีหน้าที่นะครับ ไปสอนเจ้าของ 50% สอนน้องหมา 50% สอนเจ้าของให้รู้จักจังหวะของน้องหมา เพื่อที่จะสามารถสื่อสารกับน้องหมา แล้วก็สอนได้ถูกทิศถูกทางได้ทุกวันนะครับ พร้อมกันยังครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปติดตามชมพร้อมกันครับ Let's go
Bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you?
คำเตือน ครูเอกมีใบรับรองจาก Karen Pryor Academy for Animal Training and Behavior สถาบันสอนผู้ฝึกสุนัขอันดับต้นๆของอเมริกา แต่วิธีสอนปรับใช้ให้ง่ายสำหรับคนไทย รับชมแล้วนำไปปรับใช้นะครับ สุนัขแต่ละตัวแต่ละสายพันธุ์นิสัยจังหวะไม่เหมือน ก่อนที่เราจะเริ่มฝึกนะครับบริเวณตรงนี้เอาบล็อกนี้นะครับบล็อกที่ผมยืนนะครับ แล้วก็ให้น้องหมาอยู่ซ้ายมือ ลองดูนะลองดูนะ ลองดูนะครับเดินมาปุ๊บอยู่ซ้ายมืออยู่ซ้ายมือแล้วหย่อนสาย ตอนนี้อันนี้คือท่าเตรียมท่าเตรียมคืออะไร คือเราจะเริ่มจากท่าเตรียม จังหวะหนึ่งคือคุณฮิมอ่ะเหมือนกำหนดเขาว่าต่อไปเนี้ยถ้าคุณฮิมใส่สายอะไรก็ตามเขามีหน้าที่ใส่ใจคุณฮิมด้วยการอยู่ซ้ายมือ คุณฮิมหย่อนนิดนึงปุ๊บหย่อนปุ๊บมันเดินปุ๊บคุณฮิมดึงดึงดึงเข้าไปเบาๆดึงกลับไปที่เดิมดึงดึงดึงเข้าไปดึงให้เขาไปอยู่ข้างคุณฮิมถูกดึงแล้วหย่อนเวลาดึงแล้วหยุดนะครับถ้าจังหวะมันใช่เราเห็นน้องหมายกหน้ามองไอ้ตัวนี้คือ keyword นึกไหมคือการแก้ไข ถ้าเราดึงแล้วน้องหมาไม่สนใจคุณฮิมเลย แสดงว่าฟาวให้เราคิดง่ายๆว่าเขาอ่ะเหมือนตะกร้าสื่อสารด้วยการบอกเขาอ่ะแล้วเขาหยุด ถ้าลงตะกร้าสื่อสารตรงกันมันจะเช็คคุณว่าเฮ้ยตกลงต้องยังไงนะครับเราจะไปกันช้าๆแต่ตอนนี้สิ่งที่น่ากลัวก็คือหมาไอ้เจ้านินจามันเห่าจนชินอ่ะเปราะมากนะครับคราวนี้เวลาเขาเดินมาซ้ายปุ๊บคุณให้อยู่ซ้าย คุณยืนตรงกลางถามทำไมเขามาขวาแล้วคุณต้องมาซ้าย เพราะน้องหมาครับเขาพยายามลองดูว่าเขาสามารถเลือกทางอื่นได้ไหมโดยที่เขาไม่เชื่อคุณทีหูหางตานะครับ เห็นหูนะนี่แสดงว่ามั่นใจในตัวเองเวลาเห่าผมแล้วเป็นอย่างนี้ แต่คุณจะเห็นว่าหูเขากระดิกแสดงว่าไม่เสถียรแสดงว่าการเห่าอย่างเงี้ยคือการเห่าสุ่ม ถ้าเขามั่นใจมากๆเขาจะไม่กระดิกถ้ากระดิกเลยมาแสดงว่าเห่าสุ่ม เมื่อไหร่ก็ตามที่เขา relax เขาจะหูอย่างนี้โอเคไหมครับ ตอนเนี้ยที่หาหมาเห่ามากอ่ะเพราะว่าอาจจะมีความเคยชินกับการเฝ้า ให้เขายืนข้างๆคุณนะ จังหวะที่สองคุณฮิมให้ต้องเริ่มอย่างนี้นะถามว่าทำไมทำตัวแปลกๆอย่างนี้ เพื่อสอนให้เขาอ่ะมีสมาธิสติอยู่กับคุณ หนึ่งสองคุณฮิมเดินพาเข้าไปถูกพาเข้าไปเลยเดินไปเลยเดินตรงๆไปเลยใช่เฮ้ยอันนี้ไม่มีร้องนะเดินไปเลยเดินไปเลยไม่ต้องสนใจอ่ะเดินกลับมาหมุนกลับมาแล้วก็เดินกลับมาอยู่ที่เดิมครับ จังหวะหนึ่งสองสามเป็นของคุณ จังหวะสี่ผมอยากเห็นเขาลดการป้องกันคุณเดินมาอ่ะโอเคซ้ายไว้แล้วหย่อนอย่าให้เขาเดินหนีคุณจะเห็นสองอย่างหนึ่งเห่าและสองแล้วไม่มีคำรามในคอ อันนั้นแสดงว่าเขาเริ่มไม่มั่นใจ ถ้าเขายืนอยู่ข้างซ้ายคุณแล้ว ถ้ามันยืนอยู่ข้างซ้ายแล้วมันเห่าผมอยู่ปล่อยมัน เราจะแก้ไขเฉพาะตอนที่มันไม่ยอมอยู่ซ้าย ดึงแล้วต้องหย่อนเสมอ คุณจะเห็นว่าการเห่าของมันจะเริ่มเห่าถ้าจังหวะหายแสดงว่ามันเริ่มไม่มั่นใจในตัวเองแล้วว่าตกลงมันแข็งแรงกว่าคุณฮิมไหมอย่างที่ผมบอกมันต้องการเห็นกับตาได้ยินกับหู มันสามารถ challenge คุณฮิมได้ไหมคุณฮิมดึงซ้ายก่อนซ้ายแล้วหย่อนระหว่างเราคุยกันนะเอาน้องหมาเป็นหลักเขาไม่มีสิทธิ์เดินหนีเพราะเราฝึกให้เขาอะครับรู้ก่อนว่าถ้าคุณฮิมต้องการต้องอยู่ให้มันไม่ตึงถูกครับแค่นั้นเองแค่นั้นเองถูกสิ่งที่เขาได้เห็นกับตาได้ยินกับหู มันจะช่วยทำให้เขาเข้าใจตรงขึ้นเริ่มไม่เห่าถามทำไมเริ่มไม่เห่าเพราะว่าคุณฮิมเริ่มชี้นำจะเห็นเสียงสองคืออุทธรณ์มีมือขูดในคอเบาๆเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณใช้วิธีฝึกไม่ใช่วิธีการตีมันหยุดเพราะมันเริ่มเข้าใจว่าสถานะในหัวมันอะไม่ได้แข็งแรงไม่มีสิทธิ์ตัดสินใจที่จะต้องเห่าคนแปลกหน้าอย่างผมตอนนี้ผมยังไม่ทำอะไรนะคุณฮิมแค่เดินตามที่ผมไกด์นั่งหมอบรถ defense เห็นปะ เริ่มไว้ใจคุณมากขึ้นเห็นไหมจากตอนแรกที่ผมเจออะไม่นั่งไม่หมอบมียกหน้ามอง eye contact ครบไหมครบไหม
ครับ
ครบนะคราวนี้วิธีการสอนของเราครับคืออย่างที่บอกคือสอนให้เขาคิดแล้วเคารพมันอาจจะใช้เวลาหน่อยแต่ถ้าคุณเข้าใจว่าจังหวะ1 2 3คืออะไรน้องหมาตอบ4คืออะไรคิดและเคารพมันจะเริ่มชินกับการเคารพเราด้วยความคิดเราไม่ใช่ความกลัวเราจะไม่ใช้วิธีที่ทำให้น้องหมากลัวเพื่อให้หยุดสมมติตอนเขานั่งหมอบเนี่ยผมไม่แน่ใจนะว่าตัวเขาอะมีโดนคุณฮิมไหมถ้าไม่มีโดนคุณฮิมนับอย่างนี้นับในใจแต่เริ่มจังหวะชมมาแล้วนะมาจากการฝึกนะเรียกชื่อชมเสียงสูงพอชมเสร็จปุ๊บคุณฮิมค่อยนะลงก้มไปจับหัวมัน2ที1 2อย่างนี้เป็นสัญลักษณ์เรียกชื่อชมเสียงสูงยืน smart smart ก่อนนะอ่ะลองดู test ดูเรียกชื่อชมก่อนแล้วก็ค่อยลงไปลูบเอาเลย
ค่อยๆลง นินจาเก่งมาก
ลูบหัว2ที1 2พอต้องการเป็นสัญลักษณ์ให้นินจามันจำว่าถ้ามันเชื่อคุณฮิมมันจะได้รางวัล Good attention คืออะไรการกระทำที่ดีเท่านั้นเราถึงสนใจเวลาที่คุณฮิมจังหวะ1 2น้องหมาตอบ4พอมันไว้ใจมันจะเริ่มเห่ามันเองนับเพื่อวัดกันดูว่ามันยอมคุณฮิมอย่างมีสติไหมเอานี้ผมจะลองเฉยๆนะถ้าตัวนี้มันง่ายแต่มันปากเปาะว่าความเคยชินผมจะตบมือให้ลุกเล้ามันให้มันตกใจทีนึงถ้ามันไว้ใจคุณฮิมมันจะนอนเฉยๆโทษนะ
ครับ ครับ
เห็นปะเห็นปะเห็นปะอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรมีฮึบฮึบแต่เสียงสองด้วยบุคลิกของเขาตอนแรกที่ผมเข้ามาเห่าจะไม่ฟังถูกปะ
แต่นี่ ครับ
ผมตบอย่างเงี้ยมันควรจะปกป้องคุณฮิมทันทีแต่คุณฮิมจะว่ามัน delay แล้วมันยังปกป้องนะแต่มันไม่กล้าชัดเจนแต่เห็นขู่ในลำคอโอเคไหมอันนี้เพราะเดี๋ยวเวลา week ที่2อ่ะเดี๋ยวคุณต้องทำอย่างนี้ถ่ายตัวเองไว้ก่อนอ่ะเนี่ยอันเนี้ยแต่พอมีจังหวะปุ๊บมันก็หนีแต่ไม่เป็นไรคุณให้คุณถ่ายตัวเองไว้เพราะว่าเดี๋ยวผมจะสอนคุณสั่งคอยเวลาคุณฮิมดึงนะสมมติคุณฮิมดึงอย่าดึงอย่างนี้ให้คุณฮิมอาจจะก้มเล็กน้อยแล้วดึงให้สายมันขนานกับพื้นแล้วดึงมาถูกแล้วก็หย่อนถามว่าทำไมต้องก้มให้มันนิดนึงเพราะเวลาที่มันฝืนจุดขัดอยู่หลังคอแต่ถ้าคุณดึงสูงอ่ะจุดขัดอยู่ใต้คอมันเจ็บ2เวลาคุณทำอย่างนี้ได้แล้วสั่งคอยเวลาคุณสั่งคอยนะคุณอย่าก้มยืน
ครับ
smart smart หันไปแต่ด้านซ้ายแล้วส่งไปเสียงเนี่ย นั่งหมอบลด defense สวยนี่คือสวยมากถามนั่งหมอบไปเรื่องการลด defense เพราะคุณ control ให้มันอยู่แค่ซ้าย
ครับ
คุณไม่ได้ให้มันมีสิทธิ์เลือกว่าอยู่ข้างหน้าข้างล่างข้างหลังมีความหวังหมาง่ายหมาง่ายมีความหวังเพราะว่าไอ้นี่เวลามันยอมสวยนะเพราะจริงๆแล้วการหันมันมีผลนะเวลาเขาเห่าไม่ต้องสนใจผมสนใจแค่การลด
ครับ
defense แล้วก็ชมเก่งมากลองดูครับคอย
ถอย
ขยับ กลับ แล้วคุณก็ชมเสียงสูงครับ
เก่งมาก
จะเห็นว่ามอนิเตอร์ยกหน้าแล้วหูครับมันจะกระดิกไปกระดิกมาแสดงว่าอาการไม่เสถียรไม่เริ่มไม่มั่นใจในตัวเองว่าตกลงฉันเก่งกว่าคุณฮิมไหมอีกมุมนึงนะลองดูครับ
ครับ ถอย
เนี่ยมอนิเตอร์ แสดงว่ามีความฉลาดสูงมากเลยนะ เก่งมาก
เก่งมาก
ลูบหัว2ที1 2ยืนสมาธิคุณเห็นอะไรบ้างหางกระดิกถ้าคุณทำอย่างนี้เสร็จปุ๊บให้คุณสั่งคอยลงกับพอขึ้นคือปล่อยสั่งก่อนคอยแล้วคุณวางเลยไม่ต้องก้มคอย
คอย
ทิ้งสายเลยคุณถอยหลังไป3ก้าว1 2 3นั่งยองๆเรียกชื่อ
นินจา
ไม่ทันถามว่าทำไมต้องให้เบรกนี้ก่อนเพราะว่าผมอะไม่เป็นไรปล่อยสายไว้เลยแบบนั้นเลยผมอยากรู้ว่าตอนเนี้ยเราไม่มีสายกันแล้วเรายังสายคล้องคออยู่ไว้เขาจะเห่าผมไหมอ่ะ คุณ เอาเรียกนินจาแล้วเอาสายออกจากคอ
นินจา
เอาสายจากคอ อ่ะสายจากคอนะ โอเคถามว่าตอนนี้ผมกำลังจะดูอะไรผมจะดูว่าพอเราคุณฝึก1ครั้งเขายังปกป้องคุณอยู่ไหมด้วยการเห่าผมไหมตอนนี้เราจะเห็นว่านินจาไม่สนใจผมละถาม มีนิดหน่อยแต่ไม่ได้เห่าบ้าบอแต่เขาแค่มองคุณมากขึ้นแต่ที่เราคุยกันคือถ้าน้องหมาครับเขาเชื่อถือเรามากกว่าเงี้ยมันจะเห่าผมน้อยลง แต่ถ้ามันเห่าอีกปุ๊บเห็นไหมเห่าแล้วเช็คต้องเช็คแล้วนะถ้ามันเช็คคือมันอยากรู้ว่าถูกทางไหมเห่าแล้วไม่เห่าตอนเห่าเป็นพิธีเพราะความเคยชินคุณจะต้องชมเขาตอนที่เขาไม่เห่าผมเท่านั้นคุณสังเกตว่าเวลาคุณเรียกนินจามีการมองมากขึ้นมันเห่าไปทั่วเลยมันเชื่อคุณไหมมันเชื่อนะมันนั่งแล้วยังไม่ลุกเลยเท้าเรียวเพศที่ผมบอกคือการเครียดเห็นไหมเครียดในทางบวกตอนที่ผมเข้ามามันไม่ได้เกามันไม่ได้เคลียร์ไม่ได้เลีย
ครับ ใช่
คุณเริ่มฝึกภาพมันเริ่มเปลี่ยนอย่างที่ผมบอกคือนินจาจะเชื่อสิ่งที่เขาเห็นกับตาได้ยินกับหูเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณชัดเจนชัดเจนจากการสอนนะสอนและฝึกโดยวิธีผมนะมันจะเริ่มชินว่าอ๋ออยู่คุณฮิมอยู่คุณฮิมแล้วรู้สึกว่าคุณฮิม control มันได้เขาอยู่ด้วยแล้วปลอดภัยเวลาเขาเริ่มชินกับบริบทนี้ทุกวันครับการเห่าจะหายไปเองโดยธรรมชาติด้วยนะถามว่าทำไมธรรมชาติมันหายเพราะมันรู้สึกว่าอยู่กับคนที่แข็งแรงกว่ามัน
อืม
มันไม่มีความจำเป็นต้องเห่าเพราะมันรู้สึกว่าอยู่คุณฮิมแล้วคุณฮิมเฝ้ามันได้ แต่ตอนนี้ที่มันเห็นว่ามันเห่าทุกคนอ่ะหรือมันเห่าคนแปลกหน้าเพราะมันรู้สึกว่าคุณฮิมเฝ้ามันไม่ได้มันเลยต้องทำหน้าที่เองและที่ผมพูดอย่างนี้ก็คือเวลามันเห่าผมอ่ะมันเห่าตากลมตากลมคืออาการไม่ใช่หมาดุแต่เป็นอาการที่หมามันรู้สึกว่าในเมื่อไม่มีใครที่ฉันรู้สึกว่าเชื่อใจได้ฉันก็ต้องทำเอง
อืม ครับ
เท้าเรียวเพศคือการเครียดผมเล่นในทางบวก
จะ ต้องชมเขาเลยไหม
ชมได้นะอยากชมก็ชมเอาเลย
นินจาเก่งมาก
ถูกเวลาคุณชมแล้วถ้าจังหวะมันใช่คุณจะเห็นนินจายกหน้ามองคุณชมไปนินจาไม่ยกหน้ามองก็ไม่ต้องซีเรียสเลยนะ
ครับ
เพราะเรา bookmark ในจังหวะหรือเหตุการณ์ที่เราชอบก็จบไปอีกหนึ่งบ้านนะครับจากน้องหมาที่เห่าเก่งมากพอเราทำให้น้องหมาเนี่ยเขาเห็นภาพว่าเจ้าของแข็งแรงกว่าจริงๆและคุมสถานการณ์ได้นะครับด้วยความคิดและชี้นำน้องหมาก็เบาลงทันทีครับเวลาที่เราจะทำอะไรกับน้องหมานะครับให้เราวางแผนการสื่อสารให้ดีครับสุนัขจะจำเป็นภาพนะครับถ้าภาพมันดีภาพมันชัดน้องหมาก็จะยอมครับแต่ถ้าภาพไม่ดีภาพไม่ชัดเราสื่อสารกับเขาเปะปะมากน้องหมาก็อาจจะเข้าใจผิดๆถูกๆครับครั้งหน้าเราไปบ้านไหนเราติดตามชมพร้อมกันนะครับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย
Bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you?
คำเตือนครูเอกมีใบรับรองจาก Karen Pryor Academy for Animal Training and Behavior สถาบันสอนผู้ฝึกสุนัขอันดับต้นๆของอเมริกาแต่วิธีสอนปรับใช้ให้ง่ายสำหรับคนไทยรับชมแล้วนำไปปรับใช้นะครับสุนัขแต่ละตัวแต่ละสายพันธุ์นิสัยจังหวะไม่เหมือน